สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดย บริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้าน ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096-768-4595 081-357-0422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรธงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอน บรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียงขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพรธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
จังหวัดตาก แจ้งเตือนประชาชนพื้นที่เสี่ยง เตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำ หลังเขื่อนภูมิพลปรับแผนการระบายน้ำ พร้อมเฝ้าระวังปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อน นายสุวนิช สุริยกุล ณ อยุธยา รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ประชุมติดตามสถานการณ์น้ำเขื่อนภูมิพล โดยมีนายประสาน แสงจุ่น ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล 1 ทำการแทนผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล พร้อมผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ที่ห้องประชุมสายประทีป ศาลากลางจังหวัดตาก อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ทั้งนี้สถานการณ์น้ำเขื่อนภูมิพล ณ วันนี้ 12 พฤศจิกายน 68 เวลา 08 นาฬิกา ระดับน้ำอยู่ที่ 259.8 เมตร รทก. ปริมาณน้ำกักเก็บ 13,399.77 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็น 99.54% ของความจุเก็บกัก สามารถรับน้ำได้อีก 0.46% โดยวันนี้จะระบายน้ำที่ระดับ 55 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งจังหวัดตากได้แจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยง เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ เตรียมขนทรัพย์สิน สิ่งของ เคลื่อนย้ายสัตว์เลี้ยงขึ้นที่สูง และขอให้ติดตามสถานการณ์น้ำลุ่มน้ำปิง และลุ่มน้ำวังอย่างใกล้ชิด ด้านนายประสาน แสงจุน ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล-1 ทำการแทนผู้อำนวยการเขื่อนภูมิพล กล่าวว่าในวันที่ 12 ถึง 13 พฤศจิกายน 68 คาดว่าจะมีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนเพิ่มเติมเป็นจำนวนมาก โดยในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 คาดว่าระดับน้ำกักเก็บของเขื่อนภูมิพล อาจจะสูงสุดที่ 259.94 เมตร ขณะที่เขื่อนสามารถกักเก็บน้ำได้สูงสุดอยู่ที่ 260 เมตร รทก. อย่างไรก็ตาม นายประสานยืนยันว่าเขื่อนภูมิพลมีความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย โดยได้มีมาตรการเฝ้าระวัง และดูแลโครงสร้างของเขื่อน โดยเจ้าหน้าที่เป็นประจำในทุกวัน รวมถึงการตรวจสอบความปลอดภัยของเขื่อน โดยผู้เชี่ยวชาญจากส่วนกลางอย่างต่อเนื่อง จึงขอให้ประชาชนมั่นใจถึงความปลอดภัยของเขื่อน ด้านระดับน้ำแม่น้ำวังที่จุดตรวจวัด W23 บ้านแม่เชียงราย วันนี้ปรับตัวสูงขึ้น ทำให้มีน้ำเอ่อล้นไหลเข้าบ้านเรือนของประชาชน และพื้นที่การเกษตรในพื้นที่ตำบลยกกระบัตร อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ขณะที่โครงการชลประทานตากแจ้งว่า วันนี้ 12 พฤศจิกายน 68 จะมีมวลน้ำจากอำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เติมเข้ามาในพื้นที่อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำของลุ่มน้ำวัง ที่สถานีวัดน้ำ วพท 4A อำเภอสามเงามีอัตราการไหลที่ 600 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งจะส่งผลให้พื้นที่ลุ่มต่ำมีน้ำล้นตลิ่งได้
ที่มันช้าที่มันออกไม่ได้อะต้องสูบออก
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา
ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ